ขอให้มีชื่อก่อน ธีราทรยันทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อทีมชาติไทยเสมอ ธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยของสโมสรโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสในศึกเจลีกหนึ่งประเทศญี่ปุ่นเผยถึงเป้าหมายในการเตรียมตัวเล่นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะเปิดศึกขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยมีโปรแกรม สาม นัดด้วยกัน โดยธีราทรระบุถึงเป้าหมายในทีมชาติว่าก็เป้าหมายอย่างแรกเลยต้องมีชื่อติดทีมไปเล่นบอลโลกให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้เขาประกาศมีตั้ง สี่สิบเจ็ด คนก็ไม่รู้จะมีโอกาสเข้าไปร่วมทีมไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปร่วมทีมผมก็เหมือนเดิมครับทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อทีมชาติไทยมาตลอดในทุกๆครั้งที่ลงเล่นก็หวังว่าจะพาทีมชาติไทยผ่านสู่รอบต่อไปให้ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนครั้งที่แล้วที่เราเคยทำได้แบ็กซ้ายทีมชาติไทยกล่าว สำหรับทีมชาติไทยจะมีเกมลงอุ่นเครื่องสองนัดพบกับโอมานและทาจิกิสถานโดยกำหนดการจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมก่อนจะลงสนามในเกมคัดบอลโลกอีก สาม นัดประกอบด้วยวันที่ สาม มิถุนายน หกสี่ พบอินโดนีเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายน พบ ยู เอ อี และวันที่ สิบห้า มิถุนายน พบมาเลเซีย